เป็นอานเป็นอานเป็นอานเรามาดื่มมา drink กันนะคะทุกคนขอสักแก้วได้ไหมอ่ะ
เออ
น้อง พลอยพลอย นะคะ
เออเป็นวลีเด็ด
วันนี้ก็มาดูหนังเรื่องหอแต๋วแตกอะไรนะคะ
ค่ะ อะไรแหกอะไรคะ
แหกอะไรนะคะ
แหกอะไรดีคะ
แหกอะไรคะ
สับเลย
สัปเหร่อนะคะแล้วก็วันนี้น้องพลอยไม่ได้เล่นเพราะน้องพลอยวันนั้นไม่ว่างนะคะติดธุระนิดนึง
เออ เออ
แล้ววันนี้เราก็มาเราช่วยกันดันหนังไทยนะคะเพราะว่าหนังไทยต้องเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะคะเขาทำให้ได้เลยว่าโลกเราคือเทยประเทศเราสามารถทำได้ทุกอย่างที่ทุกคนต้องการนะคะทราบนะคะว่าหนูมาดื่มมา drink แล้วฟิลิปปินส์มากันสิพวกเรามาให้ดื่มมาให้ไปไหนหมายความว่าไงคะ เราจะมาเป็นเจ้าถิ่นที่นี่ไม่ได้นะคะเพราะที่นี่คือเมืองไทยนะคะ
ปกติไหม
ไม่มีคำสร้อยเลยเป็นคนแบบตรงๆแบบนี้อยู่แล้วค่ะ
เออยังไงคะ
เป็นคนตรงๆค่ะหนูพูดอะไรหนูพูดออกมาเลยค่ะ
หนูพูดออกมาเลย
ใช่ค่ะเราจะบอกว่าความรุนแรงก็ไม่ใช่สิ่งที่รับความรุนแรงก็ไม่ใช่สิ่งที่แบบว่าประโยชน์นะคะแต่ว่า คนเขาทำเราเกินไปนะคะพี่ท่านพี่จะยอมได้ไหมพี่ยอมให้เขายืนด่าอยู่เฉยๆนะคะเป็นหนูก็ทนไม่ได้ค่ะเป็นหนูต่อยตั้งแต่หมัดแรก20คนแล้วค่ะ
เออ
หนู20คนหนูต่อยแต่หมัดแรกแล้วค่ะ
เออ
ต่อให้20คนนะคะหนูต่อยแต่ขอได้ต่อยก่อนตายก็ตายค่ะภูมิใจนะคะเพราะว่ามันจะได้พัฒนาการดื่มการขายแอลกอฮอล์การขายแบบช่วยชาติได้นะคะเพราะว่าต่างชาติอะไรก็เราก็มาดื่มมา drink กันนะคะเพราะว่าปาร์ตี้ฮาความสุขมีไว้ก็โกยไว้ค่ะขอบคุณค่ะอยากเล่นต่อนะคะอยากให้พ่อโดนทำหนังต่อไปหนูขอเล่นต่อไปหนูขอเล่นเต็มเลยนะพี่พศถ้าหนูจะทำให้หนูพี่พศรอดหนูเล่นเลิศใหม่
เออ คนอะไรอย่างเงี้ย เออ
ให้กำลังใจทุกคนค่ะทุกคนที่อยู่ที่ในนี้แล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ว่าช่วยกันร่วมกัน
ทุกคนเลย
กระเทยร่วมใจกันร่วมใจกันตีร่วมใจกันทุกอย่างร่วมใจกันทุก กำลังเพื่อจะแก้ผลทุกอย่างแต่ว่ามันไม่สมควรทำแบบนี้
เออ
จำไว้นะคะอย่าทำแบบนี้กับบ้านใครนะคะ
เออแล้วก่อน
มา เป็นอานเป็นอานเป็นอานเรามาดื่มมา drink กันนะคะทุกคนขอสักแก้วได้ไหมอ่ะ
เออ
บ๊ายบาย